สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผม วันนี้ผมเท้า KnomjeebKun ครับวันนี้ผมจะมาทำการ เปิดกาชาด้วยตั๋วกาชา30ใบนะครับ เปิดล่าไว้นะ ก็ ไม่รู้ว่าเปิดล่าได้หรือเปล่า ก็อีก9ชั่วโมงก็จะหมดนะ หมด4โมงของวันอังคารนะครับ อันนี้ผมเปิดแบบเหมือนทิ้งทวนแล้วผมก็ไม่ได้ตามล่าอะไรเป็นพิเศษแล้วเพราะผมไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษเนาะ ก็ ถ้าได้ไวหรือได้ตัวนี้อาจจะแบบ ปั้นแม็กมั้งไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวสุ่มก่อนดีกว่านะครับ สุ่มกันดีกว่าเผื่อมัน ได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไง คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่น LINE Rangers ช่วงนี้มันน่าเบื่อครับเดี๋ยวรอเดือนหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมจะ ขยันกลับมาเล่นนิดนึงนะครับโอ้โหดูตัวดิ จริงผมว่ามันเงียบมากเลยสำหรับเดือนนี้ LINE Rangers ผมไม่ได้แบบมีกำลังใจในการเล่นปกติผมจะบอกว่าเอ้ยก็เล่นสักบ้างเล่นหน่อยวันนี้ไม่ได้ feel ไม่ได้เลยครับ มันไม่มีใจเล่นเลยอะแล้วแบบ คือมัน ผมว่ามันต้องรอเดือนหน้าจริงๆอ่ะ อันนี้พูดจริงๆเลยนะ ไม่รู้อ่ะมัน ผมก็ว่าอธิบายไม่ถูกกันนะครับ เฮ้ยทำไมได้แต่ตัว7ดาวเลยวะ ขอตัว8ดาวได้ไหมตัวใหม่ก็มีเยอะแยะ ก็ขอไปแบบ เจสสิก้าจันทาอะไรพวกเนี้ยได้ไหมได้ไหม เออ ตัวอื่นมันก็มีมันไม่ใช่มีแค่ตัวในใหม่เนี่ย อ่ะฮะ ได้แล้ว โอเค โอเคโอเคได้ ก็หยุดครับหยุดเลยหยุดเลยโอเค ฮะได้เฉยเลยเว้ย <laughs> ได้เฉยเลยแต่มันก็ไม่อาจจะไม่ดีมากมั้งนะครับ อันนี้เป็นสายไหวพริบโอเค มี กบนอกสายไหมไม่มีโอเค ก็เป็นสายไหวพริบ อ๋อ มันโอเคไหมก็โอเคแหละมั้ง ในการนี้มันก็น่าจะโอเคปะ ก็น่าจะโอเคแหละสำหรับไว้เดี๋ยวนะผมมีเกียร์ให้ไปเนี่ย มันเดินช้ามันเดินช้ามากอ่ะ อันนี้ก็ต้องไปตามเก็บโอ้น่าจะนานอยู่ มันควรดีใจมันควรดีใจใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องดูเกียร์ก่อนนะ เกียร์มันก็ เดี๋ยวนะ ช่องกลางนี่ มีเป็นไอ้นี่ แล้วก็มีเป็น คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย ตัวละครแปลกๆฮะ เดินช้า เดินช้ามากๆนะ ยืน307เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเล่นพีๆกันดีกว่า สักตาสองตาแล้วกันเราก็ได้ตัวละครที่ ค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ดี ใช่ไหม ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ไม่แย่นะผมว่า ไว้ในอดีตหลักผม อ่าฮะ ก็คงเอามาแทนของ ดาวินชีแหละนะครับ น่าจะแทนดาวินชีแหละ น่าจะโอเคสุดละ ผมว่านะ ในตอนทีมผมตอนนี้ ได้ damage นี่มา เพราะว่ามันเหมือนทีมผมมันขาดสล็อตหนึ่งสล็อต ถ้าได้นี่มาปุ๊บ ก็ไม่รู้อ่ะ อาจจะโอเคก็ได้ ได้ไว้มาแล้ว ก็คงคลิปรีวิวไว้แหละนะครับ รีวิวไว้ท้ายเดือนแล้วก็คงทำมานะครับ ก็ได้ถือว่าทำเปิดช้าไปหน่อยครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ คือตอนแรกก็จะข้ามแหละ แต่แบบ อยากเล่นนะ <laughs> อยากเอามาเล่นดู ก็ถ้าอยู่กับทีมผมจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็อยากลองเล่นดูก็โอเคนะ ก็ใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวอีกตาหนึ่งก็พอละสำหรับวิดีโอนี้มัน ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ได้ปั้นไว้ขึ้นมาไม่ได้อะไรทีมก็ยังทีมเหมือนเดิมก็ คงรอเดือนหน้าสำหรับ LINE Rangers เดี๋ยวผมจะ ลง Snap มาเป็น Snap ให้มันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า ผมกำลังหา deck ที่เข้ามืออยู่ แล้วก็ deck ที่มันเล่นง่ายนะครับ เผื่อมีคนตามมาแล้วผมก็เอา deck ผมไปเล่นได้อะไรเงี้ย เพราะ Snap มันหนุกจริง ช่วงนี้หนุกมาก ผมติดงอมแงมเลยนะครับ ก็ว่างๆก็ไปดูคลิป Snap ผมได้นะ เพราะ ผมก็จะลงให้เกมเยอะขึ้นนะครับ จะไม่ให้ช่องผมเป็นแค่ช่อง LINE Rangers get ปะ ก็จะพยายามเป็นช่องเกมอื่นบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะ ที่ดูถึงตอนนี้หรือว่า ดูคลิปเก่าๆมาหรือว่ามาเจอผมอย่างนี้พวกนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและกด subscribe นะครับ ก็ผมจะพยายามลงเกมอื่นนะครับ เกมอื่นตอนนี้ก็มีเล็งเป็น Snap แหละนะครับ ตอนนี้ก็มีไฟในการเล่น Snap มากกว่านะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้แหละสำหรับการเปิดกาชาที่ได้ไว้มา แล้วก็ตัวนี้พิจารณาอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะทำดีหรือเปล่า 9 ดาว นี่ก็ไว้เดี๋ยวผมต้องดูกบก่อน เดี๋ยวดูกบดำก่อนนะครับ ไอ้กบม่วงดิ มี 11 หอคอย 12 2 ตัว ถ้าซื้อคิว 13 7 ตัว ผมอาจจะไม่ได้ทำของ อันนี้นะ อาจจะไม่ทำไว้แม็กนะครับ อาจจะไม่ทำนะ เพราะว่ารอทำตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอผมถึงตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มากด subscribe ผมนะครับผมโอเคครับถ้าเป็นผู้ชมใหม่ก็ กดไลค์กด sub ด้วยนะครับเพื่อให้ช่องผมมันดันเป็นอัลกอริทึมเพื่อให้คนอื่นเห็นคลิปเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละผมเจอกันวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับเจอกันครับ